สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb นะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะคุยให้ฟังนะครับว่าทำไมพอร์ตปันผลเนี่ยถึงเป็นหนึ่งในทรัพย์สินหลักที่พวกเราทุกคนควรจะมีนะครับเราลองมาดูกันก่อนนะว่าไอ้คำว่าทรัพย์สินหรือว่า asset ในโลกนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับที่พวกเราจะลงทุนได้หรือถือครองได้นะครับเห็นแบบง่ายๆนะครับก็จะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือพวกที่ดินนะครับบ้านคอนโดนะได้ทั้งหมดเลยอันนี้ถือว่าจัดเป็นในหมวดของอสังหาริมทรัพย์นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกทองคำนะฮะพวกเพชรนะครับหรือพวก อัญมณีต่างๆนะ อัญมณีต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะฮะถัดมามีอะไรอีกครับมาดูกันอ่ะง่ายๆเลยครับเบสิกคือเงินฝากนะครับหรือพวกสลากออมสินสลากออมทรัพย์นะครับพวกพันธบัตรรัฐบาล นะครับ ถัดมามีอะไรอีกครับ สิ่งที่เรียกว่าตราสารหนี้นะครับ หรือถ้าภาษาแบบเรียกง่ายๆนะเขาจะเรียกกันว่าหุ้นกู้นะครับนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าปัจจุบันที่กำลังฮอตฮิตกันมากๆนะครับที่คนกำลังไปลงทุนกันเยอะแยะมากมายนะวัยรุ่นเข้าไปเล่นกันก็คือพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับ โอเค นะหรือพวก Bitcoin พวกอะไรพวกนี้ Ethereum นะครับก็จะมีทรัพย์สินต่างๆไปนะครับและอีกส่วนหนึ่งสุดท้ายก็คือเรื่องของหุ้นนะครับคือการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นทั่วโลกหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นที่ไหนก็ได้นะนั่นหมายความว่าทรัพย์สินที่เราพอจะเห็นกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับที่พอเราเรียกว่ามันเป็นทรัพย์สินได้นะครับหรืออาจจะมีพวกนาฬิกาของสะสมนะต่างๆนะครับที่มีมูลค่าของมันนะนาฬิกาแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ ผมอยากจะมาชี้ให้พวกเราเห็นว่าแล้วทำไมล่ะผมถึงแนะนำว่าเราควรมีพอร์ตปันผล พอร์ตปันผลคืออะไรนะครับต้องบอกว่าคำว่าปันผลนะครับมันหมายความว่าถ้าเราเข้าไปถือครองมันถือมันอยู่เฉยๆนะครับแล้วได้ดอกเบี้ย ก็จะเป็นเหมือนอะไรครับเหมือนกับลักษณะของพวกเงินฝากหรือว่าตราสารหนี้ถูกไหมถ้าเราถือทองคำได้ดอกเบี้ยไหมครับไม่ได้นะถือที่ดินถืออสังหาได้ดอกเบี้ยไหมครับไม่ได้ถูกไหมครับแต่จะได้พวกค่าเช่าพวกอะไรเข้ามาแทนถ้าเราทำการปล่อยเช่าแต่ถ้าไม่มีการปล่อยเช่าเราก็จะไม่มีส่วนของดอกเบี้ยหรือไม่มีส่วนของปันผลกลับมาเลยถูกไหมครับถือในหุ้นกู้ได้ดอกเบี้ยโอเคที่พูดไปแล้วนะถือในคริปโตเคอเรนซีได้ดอกเบี้ยได้ปันผลไหมครับ ไม่ได้ปันผลนะ แต่ถ้าเราไปลงในเกมของพวก DeFi นะในเรื่องของ Farming Staking อะไรพวกนี้ก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าลงทุนใน Bitcoin แล้วถือ Bitcoin ไว้เฉยๆนะครับโดยที่ไม่ทำอะไรกับมันนะไม่เอาไปฝากไม่ไปทำ Farming ไม่ไปทำอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่ได้รับในส่วนของดอกเบี้ยเพิ่มเติมขึ้นมาโอเคปะคือพูดง่ายๆว่าถือไปแล้วไม่ได้อะไรนอกจากแค่ capital gain นะครับซึ่งทรัพย์สินส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้ capital gain อยู่แล้วยกเว้นอะไรครับยกเว้นพวกเงินฝากนะสลากแล้วก็พันธบัตรที่จะไม่มี capital gain นะครับตราสารหนี้ก็ไม่มี capital gain นะครับจะมีแค่ทองคำอสังหาแล้วก็ cryptocurrency นะครับส่วนในหุ้นเนี่ยได้ทั้ง Capital Gain นะครับแล้วก็ได้ทั้งปันผล ถ้าเราเลือกหุ้นที่มีปันผลนะครับไม่ใช่เป็นเลือกหุ้นที่ไม่มีปันผลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของคนในโลกนะครับถ้าเราดูทั้งหมดนี้นะส่วนใหญ่แล้วรวยจากอะไรครับเขาเป็นเศรษฐีได้จากอะไร นึกออกไหมพอนึกออกไหมครับ วันนี้ผมมี3เหตุผลมาให้ดูว่าทำไมจะต้องเป็นพอร์ตปันผลนะพอร์ตปันผลที่ผมพูดถึงก็คือพอร์ตหุ้นนั่นแหละนะนั่นหมายความว่าทุกคนควรจะมีหุ้นอยู่เหตุผลเพราะอะไรครับ ไม่ว่าเราจะถือทรัพย์สินอะไรก็ได้นะในทั้งหมดเนี้ยแต่อย่างน้อยขอให้เรามีหุ้น ไว้เถอะ เพราะทรัพย์สินอะไรที่เราถือแล้วมันไม่เกิดดอกเกิดผล สุดท้ายเราถือไปเรื่อยๆบางทีมูลค่าลดลงหรือบางทีมูลค่าอยู่กับที่หรือบางทีบอกว่าเฮ้ยมันโตก็จริงนะแต่มันโตไม่ได้เท่าที่ควรไงโอเคไหมครับทีนี้มาดูครับว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าควรเป็นพอร์ตปันผล เหตุผลข้อที่1เลยก็คือว่าเศรษฐีที่เราเห็นกันจริงๆอ่ะเขาร่ำรวยหรือมีทรัพย์สินที่มากจาก value นะครับ พอนึกไหมคือเขารวยจาก value รวยจากมูลค่า ไม่ได้รวยจากการถือเงินสดเยอะๆ พอเห็นภาพไหมเขารวยจากอะไรครับโอ้ทรัพย์สินเขาโตอีลอน มัสก์นะครับโตขึ้นมาเทสลาเพราะหุ้นเทสลาขึ้นไงทรัพย์สินเขาเลยมากขึ้นความมั่งคั่งสุทธิเขาเลยเพิ่มขึ้น เขาเรียกว่า wealth นะครับ wealth สุทธิเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น จากการที่เขาถือหุ้นเทสลาเยอะ Microsoft เนี่ยบิลเกตเนี่ยก็เกิดความร่ำรวยจากอะไรครับจากการที่ถือหุ้นบริษัทเขาอะมากแล้วหุ้นบริษัทเขามันก็โตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเจฟเบซอสเจ้าของ Amazon ก็เช่นเดียวกันวอร์เรนบัฟเฟตก็เช่นเดียวกันนะครับเกิดจากการที่เขาถือหุ้นของบริษัทเขาเองแล้วมันเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เขาร่ำรวยจาก wealth ร่ำรวยจาก value ไม่ได้ร่ำรวยจากการถือเงินสดในบัญชีเยอะไม่ใช่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูครับว่าการถืออะไรแล้วมันโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งการถือทรัพย์สินเหล่านั้นต้องได้เลยครับต้องมีโอกาสได้ capital gain เราถึงควรไปถือเยอะถูกไหมทีนี้มาดูครับอะไรที่ไม่ได้ capital gain นั่นคือสิ่งที่เราควรถือน้อยเงินฝากไม่ได้ตราสารหนี้ก็ไม่ได้นะครับทองคำได้ไหมก็พอได้อสังหาพอได้คริปโตพอได้หุ้นพอได้ถูกไหมครับทีนี้มาดูต่อว่าแล้วข้อที่2ล่ะที่ผมแนะนำว่าทำไมเราควรมีพอร์ตหุ้นปันผลหรือพอร์ตปันผลเยอะๆนะข้อที่2เหตุผลข้อ2ก็คือว่าเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันปันผลทุกปี นะครับ มันคือการที่เราเอาเงินเข้าไปวางเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทนึกไหมครับแล้วบริษัทเหล่านี้มีคนเก่งไหม เก่งมีคนเก่งๆมีเจ้าของเทพๆนะครับในการบริหารบริษัทเหล่านี้อยู่เพราะถ้าไม่เก่งจริงไม่สามารถเอาเข้ามหาชนได้นะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบ top top ตัว top top ของบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ย เรายิ่งสบายใจเลยถูกไหมครับคิดดูง่ายๆครับวันนี้เราสามารถสร้างธุรกิจหรือบริหารธุรกิจได้เท่ากับเขาไหม ถ้าเราเก่งยังไม่เท่าเขา เขาบริหารกันเป็นแสนล้าน เป็นหมื่นล้าน เป็นแสนล้าน ธุรกิจเรา 10 ล้าน100 ล้านพันล้าน ผมว่ามันยังเทียบสเกลกับเขาไม่ได้เลยนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้ ในมุมหนึ่งแทนที่เราจะสร้างธุรกิจเอง นะครับ ถ้าเราไม่มีความสามารถมากพอนะครับ เราทำงานประจำเราทำอย่างอื่น หรือเราทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็น SME อ่ะ เป็นแบบไม่ได้ใหญ่มากนัก เราสามารถไปเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ ๆ ได้ โดยการไปซื้อหุ้นเหล่านี้ไว้ ถูกไหมเราโอเคเราอาจจะไม่เก่งเท่าเขาแต่ไม่เป็นไร เราเอาเงินไปฝากเขาให้เขาพัฒนายอดเงินของเราได้ไงถูกไหมถ้าเขาทำบริษัทเขาโต ยอดเงินที่เราเอาไปลงทุนก็มีโอกาสโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเหตุผลข้อที่ 2 ครับ ว่าทำไมเราควรถึงมีพอร์ตหุ้นปันผลบ้าง ทีนี้มาดูครับว่าหุ้นปันผลมันเยอะขนาดไหนอะยกตัวอย่างนะ อันนี้เป็น record ที่ผมไปเปิดดูมานะครับ ซึ่งเป็นปันรายงานการปันผลปีล่าสุดนะครับ คือปี 64 ที่ผ่านมานะครับ เจ้าของ GULF นะครับ หรือคุณสารัตน์รัตนาบดีเนี่ยนะครับ ได้ปันผลปีที่แล้วนะครับ อยู่ประมาณ 1,500 ล้านบาทครับ ต่อปีนะครับ ไม่ใช่ตลอดชีพนะ ไม่ใช่แบบชีพหนึ่งนะ ไม่ใช่ชีวิตหนึ่งนะครับ ได้ 1,500 ล้านบาทแล้วจบนะ นี่คือต่อปีนะครับ เจ้าของ Land and House ครับ คุณอนันต์อัศวโภคินนะครับ ได้ปันผลอยู่ประมาณ 1,500 ล้าน บาทต่อปีเช่นเดียวกัน พอเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเราสามารถเก็บหุ้นนะครับ หรือสะสมหุ้นสร้างพอร์ตปันผลปั้นพอร์ตปันผลตรงนี้โตขึ้นมาได้ เราก็สามารถมีปันผลที่พอสมควรได้ โอเค อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่อย่างน้อยถ้าเรามีเข้ามาปีละแสน ปีละ500,000ปีละล้าน ปีละ2 ล้านเป็นไงครับ นะสะสมหุ้นให้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ได้หมายความว่าต้องไปซื้อหุ้น 2 ตัวนี้นะ ไม่ใช่นะ ต้นทุนเราคนละอย่างกัน ต้นทุนเรากับต้นทุนที่เขามีเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังไอ้ปันผลเท่าขนาดนี้ไม่ได้นะ เพราะเขาคือเจ้าของนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเขาสามารถบริหารบริษัทอะแล้วตัวเขาเองเขาได้รับปันผลปีละ1,500 ล้านบาทต่อปีได้เนี่ย แสดงว่าเขาต้องเก่งมากถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาหุ้นดีๆแบบนี้สิ แล้วก็สะสมเข้าพอร์ต นี่แหละครับหนึ่งในวิธีการปั้นพอร์ต แล้วทีนี้ครับพอเราได้ปันผลทุกปีทุกปีทุกปีไปไงครับ มันก็ทำให้ cash flow ของเราอ่ะมีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เงินเราจะโตขึ้นทุกปีจากแค่ปันผลก็เพียงพอแล้ว เห็นไหมเราโตขึ้นเรื่อยๆครับ ปีละเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินลงทุนของพวกเรานะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีได้ นี่แหละครับ มันถึงทำให้เงินต้นเรายังคงอยู่ไง แล้วเราก็ได้ปันผลเข้ามาเติมเติมเติมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น asset เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากที่เงินต้นเรามีเท่านี้ แต่พอเราบวกขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงถ้าไอ้เงินก้อนนี้เราลงทุนไปเนี่ย มันได้ capital gain ด้วย นะครับ มูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยเป็นไงครับ มันก็อาจจะโตไประดับนี้ แล้วก็บวกปันผลเพิ่มขึ้นไป เพราะฉะนั้น asset เราจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ ถึงจะทำให้เราร่ำรวยได้อย่างแท้จริงนะครับ นี่คือผลข้อที่ 2 ครับ ว่าทำไมผมถึงแนะนำให้พวกเรามีพอร์ตปันผลไว้ นะ อย่าไป bias มันทำได้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ นะเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าเพราะพอร์ตปันผลมันคือ real passive ครับ real passive หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเป็น passive income แบบแท้จริง โดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายแล้วก็ดูแลมัน เพราะอะไรครับ เพราะว่า เราไม่ต้องเฝ้าครับ ว่ามันจะเป็นไปอย่างไร เหตุผลเพราะอะไร เพราะมันมีอะไรครับ ผู้บริหารไง ผู้บริหารมีธุรกิจที่จับต้องได้จริง ถูกไหมครับ เราเอาเงินเราไปซื้อหุ้น หุ้นนั้นเป็นครับ ก็คือ1ใน 100% ของบริษัทนั่นแหละ แล้วบริษัทเนี้ยก็มีผู้บริหารคอยดูแลอยู่ คนใดคนหนึ่งจะเป็น MD จะเป็น CEO จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเจ้าของบริษัทลงมาทำงานเองถูกไหม เขาก็จะดูแลบริษัทของเขาให้มันเป็นไงครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะพอมาโตขึ้นเราไม่ต้องเฝ้าไงครับ เราแค่เหมือนกับเอาเงินไปฝากเขาให้มันโต นะ ต่อมาคือเราไม่ต้องนะครับ เสีย ค่าดูแล หรือการ renovate ต้องไป renovate มันไหมครับหุ้นไม่ต้องถูกไหมครับต้องไปดูแลต้องไปเฝ้าต้องมีคนไป ดูแลความปลอดภัยไหมครับไม่ต้องทุกอย่างออนไลน์หมดเรียบร้อยนะครับ มีผู้กำกับดูแลอยู่คือส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือศูนย์ฝากหลักทรัพย์พวก TSD ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียค่าดูแลใดๆเลยถูกไหมแต่ถ้าเราถือพวกทองคำนะครับถ้าเราถือเป็นทองคำแท่งเราก็ต้องคอยระวังถูกไหมว่าจะมีใครมาขโมยเราหรือเปล่าหรือบางทีต้องเสียค่าฝากดูแลสินทรัพย์เราอีกถูกไหมครับหรือถ้าเราถือเป็นออนไลน์ก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคป่ะแต่ประเด็นคือมันไม่มีปันผลไง ถูกไหมครับนั่นหมายความว่าเราถือไปเราได้แต่ capital gain เราได้แค่เด้งเดียวหรือเราได้แค่ทางเดียวจากมันแต่เราไม่มีโอกาสได้ส่วนของปันผลเพิ่มขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นทรัพย์สินอะไรที่ไม่ให้เราครบเศรษฐีเขาจะไม่ถือกันเยอะนะครับถ้าอะไรได้แค่ capital gain เขาจะถือแค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าอะไรที่ได้ทั้ง capital gain แล้วส่วนของปันผลด้วยเขาจะถือสิ่งเหล่านั้นมาก และอะไรที่ได้แค่ปันผลหรือได้แค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะไม่มี capital gain เขาก็จะถือสิ่งเหล่านั้นน้อยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดู asset ทั้งหมดเนี่ยมันจะตอบโจทย์เลยครับว่ามันคือหุ้นปันผลไง นึกออกปะนี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเศรษฐีถึงถือหุ้นเยอะไปดูได้เลยครับแม้ว่าจะไปลงทุนในคริปโตแม้ว่าเขาจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แต่ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขา ยังคงอยู่ในหุ้น นะครับอาจจะอยู่ในอสังหาส่วนหนึ่งแต่หุ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเรื่องของภาษีครับ ภาษีของปันผลเนี่ยจะโดน Final Tax ในหุ้นไทยนะ โดน Final Tax นะครับ แค่ 10% เท่านั้นหมายความว่าถ้าเราได้ปันผล100 บาทนะครับเราจะโดนหักประมาณ 10% เท่านั้นเองหรือ10 บาทนะครับเท่ากับเราได้เต็มๆประมาณ90 บาท โอเคไหม Final Tax ไปเลยครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องภาษีครับ ไม่ต้องเอาไปรวมภาษีก็ได้นะครับ หรือถ้าใครฐานภาษีต่ำก็เอาไปรวมก็ได้ ก็โอเค ก็จะได้ลดหย่อนกลับมาอีกนะ ก็จะได้เครดิตในส่วนของปันผลคืนมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็น real passive ไง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันเป็น real passive โอเคป่ะ เพราะมันไม่ต้องดูแล มันไม่ต้องเฝ้า มันไม่ต้องคอยทำอะไรกับมัน สุดท้ายพอคุณถือหุ้นผ่านไป 1 ปี เงินโอนเข้าบัญชี ปีที่ 2 เงินโอนเข้าบัญชี โอนเข้าบัญชีธนาคารเราโดยตรง โดยผ่านการหัก Final Tax เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ไม่วุ่นวาย ไม่ปวดหัว นะ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเศรษฐีส่วนใหญ่นะครับ ถึงถือหุ้นหรือมีพอร์ตปันผลเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่าเขาได้ทั้ง Capital Gain แล้วก็ได้ส่วนของปันผลที่เติบโตขึ้นทุกๆปีด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราย้อนกลับมาดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าคริปโตเคอเรนซีก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ระดับที่สูงมากนะครับ เพราะมันยังไม่มีอะไรมารองรับนะครับ แต่ละประเทศนะครับก็ยังไม่ได้ยอมรับคริปโตเคอเรนซีมากเท่ากับเงินที่เป็นยูโรหรือเงินที่เป็นเขาเรียกเงิน fiat อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ในอนาคตเทรนด์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ อันเนี้ยผมยังตอบไม่ได้นะ แต่วันนี้เรามาดูกัน fact จริงๆว่าส่วนใหญ่แล้วเขายังคงถือหุ้นอยู่ เพราะมันมีธุรกิจจริงที่รองรับ ที่มีการซื้อการขายสินค้าจริงๆนะครับ มี value มีของจับต้องได้จริงๆนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอยู่ในโลกออนไลน์ที่จับต้องไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่มันคือสินค้า มันคือบ้านนะ มันคือของกินของใช้ ถูกไหมครับ มันคือของตกแต่งบ้าน มันคือห้างสรรพสินค้า มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันจากที่ผมเห็นนะ ผมพบว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะครับที่เป็นเศรษฐีแบบมหาเศรษฐีนะเขายังถือหุ้นกันเยอะ สิ่งที่ถือน้อยคือเงินฝากสลากพันธบัตรนะครับตราสารหนี้ถือบางส่วนนะครับ คริปโตเคอเรนซียังถืออยู่น้อยมากนะครับทองคำก็ถืออยู่น้อยมากนะครับอสังหาก็ถืออยู่ส่วนหนึ่งถ้าให้ผมแบบแบ่งสัดส่วนเลยนะเอาแบบตัวเลขแบบคร่าวๆนะครับอสังหาเนี่ยคุณต้องมีความเชี่ยวชาญสูงระดับหนึ่งครับคุณถึงควรจะเข้าไปลงทุนแล้วก็ต้องมีเงินสำรองเงินอะไรพอสมควรนะคุณถึงจะเข้าไปลงทุนได้เพราะว่ามันเป็นสเกลที่ค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับทีนี้คำถามคือว่าสมมติถ้าเรามีงบประมาณพอสมควรถ้าเป็นผมผมจะวางใน ที่ไหนประมาณสักเท่าไหร่ถ้าถามผมนะทองคำส่วนของอัญมณีพวกของสะสมต่างๆเนี่ยผมจะถือประมาณไม่เกิน 5% นะครับเพราะอะไรเพราะมันได้แค่เกณฑ์แต่มันไม่ได้ส่วนของปันผลโอเคไหมไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเงินโตนะครับไม่มี passive เข้ามาในแต่ละปีเงินฝากเนี่ยจะถือน้อยมากแต่ว่าอาจจะต้องมีเงินสำรองส่วนหนึ่งนะครับอาจจะถืออยู่ประมาณสัก 5-10% นะครับส่วนของตราสารหนี้หุ้นกู้เนี่ยเราอาจจะถือพอสมควรได้นะครับประมาณสัก 15-20% นะครับคริปโตเนี่ยในปัจจุบันน่ะผมยังถือ 0% นะหรือจริงๆอ่ะเราสามารถถือได้ก็ประมาณสัก limit สัก 5-10% ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ชัวร์ก็เผื่อไปพวก DeFi หน่อยนะครับก็จะความเสี่ยงลดลงลดต่ำลงมานะครับ อ่ะแล้วก็อสังหาเนี่ยอาจจะถืออยู่ประมาณสัก อันนี้อยู่ที่ความรู้ความสามารถแล้วความเชี่ยวชาญแล้วด้วยนะอาจจะถือประมาณ 25-30% นะครับแล้วนอกนั้นที่เหลือเนี่ยถ้ารวมๆเปอร์เซ็นต์ดูแล้วเป็นไงครับเอาตัวขั้นต่ำก่อนนะ ถ้าเราดูขั้นต่ำนะประมาณนี้ 15 30 55 เพราะฉะนั้นที่เหลือจะถืออยู่ในหุ้นประมาณ 40 45ถึง 50% นะครับถ้าเราสามารถ manage พอร์ตของเราแบบนี้ได้เป็นไงครับมันก็จะทำให้ความเสี่ยงของการลงทุนของเราลดลงถูกไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับด้วยนะว่าเรามีความเชี่ยวชาญในแต่ละแขนงขนาดไหนถ้าสมมุติคุณบอกเฮ้ยเรามีความรู้ในหุ้นนะพอสมควรแล้วแหละเราลงทุนได้โอเคระดับหนึ่งแล้วแต่เราไม่มีความรู้อสังหาเลยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับอย่าไปลงทุนนะอย่าไปลงทุนอะไรที่เราไม่รู้เด็ดขาดนั่นคือสิ่งสำคัญมากๆนะครับให้ลงทุนเฉพาะสิ่งที่เรารู้นะส่วนตัวผมปัจจุบันผมไม่ถือเลยนะครับอสังหาก็ไม่ค่อยถือเลยเพราะรู้สึกว่ามันวุ่นวายไงมันต้องแบบไปคอยเฝ้าไปคอย renovate คอยไปดูแลคอยไป visit คอยไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราถือหุ้นเฉยๆอะเราได้ผลตอบแทนบางทีดีกว่าอสังหาซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมก็จะถือเงินฝากตราสารหนี้คริปโตก็ยังไม่เข้าเพราะว่าความปลอดภัยของเงินเรายังไม่แบบ 100% ขนาดนั้นเพราะว่าผมเป็นสายค่อนข้าง conservative นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถือปัจจุบันก็ยังถือแค่หุ้นตราสารหนี้แล้วก็เงินฝากเท่านั้นนะครับไอ้ทรัพย์สินเรื่องอสังหาก็จะเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินอะไรที่เราไว้อยู่อาศัยมากกว่าที่จะเป็นการลงทุนโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ผมแทบจะ manage อยู่เนี้ยอยู่แค่เงินฝากตราสารหนี้แล้วก็ส่วนของหุ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนในช่วงเวลาไหนให้ผลตอบแทนดีกว่ากันเราก็จะวนเวียนสินทรัพย์อยู่ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะให้ประโยชน์กับพวกเราได้บ้างนะครับเราก็จุดประกายให้พวกเราเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนผมแนะนำว่าควรจะมีพอร์ตปันผลนะไว้ติดไว้เป็นสินทรัพย์ของเราไม่มากก็น้อยนะเพราะอย่าลืมนะครับถ้าเราสามารถทำให้เงินของเราโตขึ้นได้ปีละ 5% 10% ได้เนี่ยนะครับเราทำอย่างนี้ได้ไป5ปี10ปี20ปีนะครับทรัพย์สินของเราจะมีมากมายมหาศาลนะคิดง่ายครับว่าวันนี้ถ้าเราเป็นแบงก์แล้วเราไปปล่อยกู้แล้วเราได้ดอกเบี้ยปีละ 5% ปีละ 10% เนี่ย นะเราจะร่ำรวยมากขึ้นขนาดไหนโอเคไหมเราอาจจะไม่จำเป็นครับที่ต้องให้พอร์ตเราเนี่ยโตขึ้นเป็น 100% 200% ในทุกๆปีครับเราขอโตแค่ทีละน้อยครับปีละ 10% ก็พอนะครับแต่โตแบบนี้ทุกปีต่อเนื่องกัน10ปี20ปีสุดท้ายคุณเงยหน้ามาอีกทีคุณจะเห็นทรัพย์สินที่มีในมือมหาศาลจริงๆนะครับผมยังยืนยันนะครับว่าพอร์ตหุ้นปันผลนะครับยังเป็นหนึ่งในทรัพย์สินหลักที่ทุกคนควรมีจริงๆครับ